สวัสดีครับพบกับแตมตัง แชนแนลครับวันนี้ผมอยู่ที่
ตามธรรมชาติคาเฟ่
ตามธรรมชาติคาเฟ่นะครับ แล้วผมจะจะพาเพื่อนๆมาดู
หงส์ห่านเป็ด
หงส์ห่านเป็ดนะครับ ซึ่งหงส์ห่านเป็ด หงส์จะคอยาวเห็นไหมไอตัวนี้คือหงส์
ไหน
นี่ดำๆตรงนี้คือหงส์
ใช่เหรอ
ใช่ หงส์คอยาว
แล้วตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะ ตัว ตัวนู้นน่ะไกลๆ
ไหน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 
ตรงนู้นน่ะ ตัวนู้นน่ะ ตัวนี้ดูดูดูเลย
อ๋อ
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นอะไร
ตรงตรงกลางอะเหรอ
ใช่ครับ สีขาวๆเนี่ย ดูในกล้องสิ ตัวนี้เป็นอะไร ตัวนี้ก็หงส์เหมือนกันใช่ไหม
หงส์ หงส์สีขาวครับ
โอเคแล้วตัวนี้ล่ะครับตัวนี้ล่ะ
จูจูจูดีอูลาโออันนี้เหรอ
ตัวนี้ล่ะ ใช่ครับ ตัวนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นห่านครับ
ตัวนี้เป็นห่านเหรอ เอาแล้วตัวเล็กเนี่ย
ตัวเล็ก
ตัวเล็กจิ๊กเนี่ย
เดียวอะ
ตัวนี้อะไร
เป็ดครับ
นกเป็ดน้ำ
นกเป็ดน้ำ
อืม โอเค
แต่แต่อันไหนอุ๊ไหนที่คอยาวที่สุดน่าจะเป็นหงส์นะครับเพราะหงส์อะเห็นไหมเห็นไหม
แล้วตัวอะไรร้องเนี่ย
อีก และนกแก้วอะไรอีกแล้วมากวนพี่จะทำทำให้กำลังถ่ายคลิปอยู่อ่ามันกำลังกวนเห็นไหมมันกวนโอ้
ไป วันนี้พี่แตมก็ลาไปก่อนนะครับ
วันนี้พี่ตามขอนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แตมลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย